เอาละครับ สวัสดีครับ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ โรงเรียนวัดกลางบางแก้วทุกคนนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาพบกันในอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ที่เป็น ช่วงเวลาของ ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อโควิด -19 นะครับที่ยังต้องทำให้โรงเรียนของเรานั้น ไม่เปิดนะครับ ก็ยังต้องมานั่งเรียนออนไลน์กันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับกับการเรียนรู้ของพวกเรา นะครับ ก็วันนี้ครูเบียร์นะครับจำกันได้ไหมเอ่ยว่าครูเบียร์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปิดเทอมกันไปนานมาก นะครับ แต่คุณครูเบียร์ยังจำนักเรียนได้ทุกคนนะ วันนี้นะครับเราก็จะมานะเรียนกันนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยนะครับที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ก็เป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่ มีผลนะครับต่อการเจริญเติบโตของพืช ทีนี้ครูขอบอกก่อนว่าการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ก็คือการที่พืชนะครับที่เราปลูกที่เรา เห็นหรือว่ามีขึ้นอยู่ตามธรรมชาตินั้นนะครับ มีการ เจริญเติบโตก็คือต้นใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการขยายพันธุ์นะครับ ผลิดอกออกผล รวมไปถึงการขยายพันธุ์ รวมไปถึงการ ผสมเกสร ทีนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า ปัจจัยหลักๆเลย ปัจจัยหลักๆเลยที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับพืชต้นต้นหนึ่งมีอะไรบ้าง นะครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเรามาดูชาร์ตก่อน แผ่นชาร์ตต่อไปนี้นะครับ จะเป็นชาร์ตที่บอกถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับเรามาดูอันแรกกันเลย อันแรกนะครับ อันแรก นะครับ เขาพูดถึง น้ำและความชื้นมาอันแรกเลย น้ำและความชื้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า รายละเอียดของมันมีอะไรบ้าง จริงๆ ตรงนี้ก็มีนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะลงลึกและยากเกินไปสำหรับเรา นะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายง่ายๆสั้นๆให้ฟังนะครับ อันที่1คือน้ำและความชื้น อันที่2มาดูกันต่อนะครับ อันที่2ก็คืออากาศนะและอุณหภูมิ อากาศและอุณหภูมินะครับ มีความเกี่ยวข้องอย่างไร กับการเจริญเติบโตของพืชนะ พืชต้องใช้อากาศทำไม อุณหภูมิเป็นยังไงถึงทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ มาดูอันต่อไปนะพระเอกเราเลยก็คือ แสงแดด แสงแดดที่เราเห็นกันในทุกๆวันนะครับ นอกจากจะ ทำให้แสงเกิดแสงสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆทำให้มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ ก็ยังสามารถ ทำให้ ต้นพืชของเรานั้นเจริญเติบโตได้ยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันที่สี่นะขาดเสียไม่ได้เลยก็คือดิน ต้นพืชส่วนมากเลย 99% แค่ 99% ก็มีพืชบางส่วนที่ อาจจะไม่ได้ใช้ดิน เช่น สาหร่ายต่างๆ ผักตบชวา อันนี้คือ สามารถดำรงชีวิตในน้ำ แต่พืชส่วนใหญ่นะที่เราจะทำการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ปลูกในดิน แล้วดินมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับที่จะไปกันต่อเลย นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป มาดูอันแรกนะครับ อันแรกอย่างที่ครูบอกไป ก็คือ น้ำและความชื้น นะครับ น้ำและความชื้นนะครับ ดูจากในรูปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับกำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเรารดน้ำต้นไม้กันไปเพื่ออะไร นะทำไม ต้นไม้ถึงต้องรดน้ำ เคยสังเกตไหมครับ เคยสงสัยไหมนะครับ ก็เพราะว่านะครับพืชเนี่ยพืชทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ใช้น้ำนะครับเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสง นะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือการสร้างอาหารให้กับพืชนั่นเอง ดังนั้นพืช จะใช้น้ำ นะครับเป็นตัว วัตถุดิบในการสังเคราะห์แสงนะครับ และน้ำจะช่วยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดิน นะครับ แร่ธาตุก็คือสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดิน นะครับ ถ้าเราไม่ลดน้ำบางครั้งบางที พืชนะครับอาจจะไม่สามารถดูดซึมได้นะครับ น้ำก็จะไปทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นนะครับ ละลาย อ่อนตัวลงและรากของพืชก็จะสามารถทำไงได้ครับ ก็จะสามารถดูดซึมเข้าไปได้นั่นเองนะครับ ช่วยให้รากพืชนะครับลำเลียงแร่ธาตุและสารอาหารเข้าไปในลำต้นได้นะอย่างที่ครูบอกไปนะครับ สมมุติว่าถ้าวันนี้เราหว่านปุ๋ย นะเราหว่านปุ๋ยเป็นเม็ดๆไปลงไปในพื้นดิน แต่ว่าเราไม่รดน้ำจะเกิดอะไรขึ้นครับ ปุ๋ยก็จะไม่เกิดประโยชน์ พืชก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ก็จะไม่สามารถดูดซึมเอาสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตไปได้ เข้าไปในต้นพืชได้ ดังนั้นน้ำนะครับ น้ำนอกจากจะเป็นวัตถุดิบ ที่สำคัญนะครับในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช นะครับ อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือการสร้างอาหาร นะครับ เปรียบเสมือนกับว่าตอนนี้พ่อแม่ของเรากำลังทำอาหารอยู่ในครัวนะครับ ก็จะต้องมีวัตถุดิบต่างๆ เช่น น้ำมัน น้ำตาล เกลืออะไรพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่าง ดังนั้นน้ำก็จะเป็นวัตถุดิบหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้พืชของเรานะครับ ที่เราปลูกไว้หรือพืชต่างๆเนี่ยสังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารให้กับตัวมันเองได้นะครับ และยังช่วยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะครับ ช่วยให้ต้นพืชเนี่ย ดูดซึมเอาสารอาหารนั้นๆไปใช้ ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมา อันที่สองนะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะนี่ต้นไม้นะครับ มีบรรยากาศที่งดงาม นั่นก็คืออากาศและอุณหภูมินะครับ อากาศและอุณหภูมิ ดูซิว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ เขาบอกว่า พืชมีการหายใจเหมือนคนและสัตว์งงไหมครับ ต้นพืชต้นไม้ สามารถหายใจได้เหมือนคนเหมือนสัตว์ทั่วๆไปเลย นะครับ พืช นะครับหายใจทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะ เดี๋ยวครูจะอธิบายขยายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าทำไมพืช ถึงหายใจทั้งวันและทั้งกลางวันกลางคืนแตกต่างกันอย่างไร นะครับ การหายใจของพืชก็ต้องการใช้แก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับในกระบวนการของมันนะครับ ก็คือว่าในช่วงกลางวันนะครับ ในช่วงกลางวัน ต้นไม้ก็จะหายใจเอาอากาศ ที่เรียกว่า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป นะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วก็คายก๊าซออกซิเจนออกมานะครับ ทีนี้นะครับ แล้ว กลางคืนนะครับ กลางคืนก็จะตรงข้ามกันนะครับ ตรงข้ามกันก็คือ ต้นพืชก็จะดูดเอา แก๊สออกซิเจนเข้าไปและคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับมนุษย์และสัตว์ใน ส่วน ในเวลากลางวันพืชจะสามารถสร้างอาหารได้โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เห็นไหมมีคำว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็อย่างที่ครูบอกไปสไลด์ที่แล้วว่ามาจากไหนครับ อะไรที่ทำให้เกิดอุณหภูมิสูงขึ้นก็คือแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ มาดูอันต่อไป อันต่อไปนะครับมีลักษณะคล้ายๆกันมาอีกแล้ว นะครับมีทุ่งหญ้ากว้างๆแล้วก็มีอะไรครับที่อยู่ข้างบนแสงสว่าง พระอะไรครับ พระจันทร์ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเพราะว่าพระจันทร์จะ ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นเวลาไหน กลางวันหรือกลางคืน ถูกต้องครับเวลากลางคืนดังนั้นในภาพที่เราเห็นก็คือ อะไรพระอาทิตย์หรือเราเรียกอีกอย่างว่าแสงแดด นะครับที่ครูบอกว่ามันเป็นพระเอกก็เพราะว่า นะครับมันเป็นปัจจัยสำคัญนะ ต่อการเจริญเติบโตเพราะว่าแสงนะครับแสงเนี่ยจะไปกระตุ้นการเจริญของปลายยอด และปลายราก นะครับหมายความว่าไงแสง จะไปกระตุ้นให้ยอด ของพืชแต่ละชนิดและปลายรากของพืชแต่ละชนิดเนี่ยเกิดการแบ่งเซลล์เกิดการเจริญเติบโต นะครับหรือ ที่เราเรียกกันว่าการสังเคราะห์แสงนั่นแหละครับพืชแต่ละชนิดต้องการแสงแดดแตกต่างกัน แสงเป็นปัจจัยในการสร้างอาหารในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นะครับทีนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเรานะครับกลับมาโรงเรียนนะครับเราจะได้ยินอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ทีนี้เราจะ เข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะ ครูพูดถึงแต่การสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงแล้วมันเกี่ยวอะไรกันมันเกี่ยวอะไรกันจะมันจะสร้างอาหารได้ยังไงแล้วแสงมันสังเคราะห์ได้ยังไง นะครับเดี๋ยววันนี้เรา ทำการเรียนรู้นะครับเฉพาะ ปัจจัยสำคัญก่อนนะครับถ้า นักเรียนสนใจนะครับที่จะเรียนรู้ต่อนะครับเอ๊ะเมื่อกี้ครูพูดอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องคลอโรฟิลอะไรสักอย่างอะไรนะครับถ้านักเรียนอยากรู้นะครับเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันมาเรียนกันในโรงเรียนนะครับทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับแสงแดดผ่านไปแล้ว มาดูตัวต่อไปนั่นก็คือ ทายสิครับว่ามันคืออะไร ดูสิครับว่าต้นพืชต้นนี้นะครับมัน ถูกยึดเอาไว้ในอะไรแล้ว มันมีความสำคัญต่อต้นพืชยังไง นะครับถ้านักเรียนตอบว่า ดินนั่นนักเรียนตอบถูกนั่นเอง นะครับมันก็คือดินนะครับ ดินก็คือ ส่วนประกอบ ทางเคมี หรือส่วนประกอบที่เกิดจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ นะครับแล้วเกิดเป็นอาหารของพืชนะครับอาหารของพืช นะครับสิ่งที่พืชต้องการไปดำรงชีวิต ให้เกิดการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับอาหารของพืชอยู่ในดิน ปริมาณแร่ธาตุอาหารในดินมาจากอย่างที่ครูบอกนะครับมาจากซากพืชซากสัตว์เช่น เมื่อหลายปีที่แล้วเมื่อประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนะครับมีการ ล้มตายของต้นพืชของต้นไม้ใหญ่ๆก็จะเกิดการทับถมกัน นะครับทับถมกันหรืออาจจะมีพวกเศษ ซากของสิ่งมีชีวิตต่างๆเช่นพวก แมลงหรือจุลินทรีย์หรือสัตว์ใหญ่ต่างๆที่มีการล้มตายลงนะครับแล้วก็เมื่อการเวลาผ่านไป10ปี20ปีผ่านไปก็เกิดการย่อยสลาย ตามธรรมชาตินะครับพอเมื่อย่อยสลายเสร็จปุ๊บก็จะเกิดการ ผสมกันคลุกกันเข้ากันและกลายเป็นดินที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือปริมาณแร่ธาตุนะครับมาจากซากพืชซากสัตว์ที่ผสมอยู่ นะครับมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชรวมไปถึงความเป็นกรดเป็นเบสของดิน ความเค็มและความพรุนของดิน ในดินนะครับก็จะมีแร่ธาตุที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับซึ่งเราจะได้ มา เรียนรู้กันในโรงเรียนนะครับว่าแร่ธาตุนะครับที่สำคัญในดินนะครับเดี๋ยวในวิชาต่อไปในชั่วโมงต่อไปเราก็จะมาลงลึกกันว่าเอ๊ะธาตุอาหารที่ครูพูดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะ เกริ่นไว้นิดนึงนะครับใบไว้ก็คือตัวนี้ครับ N ตัว P แล้วก็ K ทีนี้ นะครับนักเรียนคนใดที่อยากรู้ว่าเอ๊ะ NPK มันคืออะไร นะครับแล้วมันมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างไรนั้นนะครับเมื่อเราได้มา เรียนที่โรงเรียนหรืออาจจะเป็นบทเรียนออนไลน์บทต่อไปนะครับเราก็จะมาลงลึกกันนะครับว่า NPK มันคืออะไร นะ NPK นะมาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วหนูงงมากเลย นะไม่ต้องงงลูกเดี๋ยวครูจะอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับว่า NPK มันคืออะไรนะครูบอกไว้แค่ว่ามันคือแร่ธาตุที่สำคัญที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองมา ไป ทีนี้นะครับ เรามาสรุปกันว่าที่เราเรียนมาในคลิปนี้นะครับ การเจริญเติบโตของพืชนั้นต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับหรือถ้านักเรียนไม่ทันหรือครูเบียร์อาจจะพูดเร็วไป หรือนักเรียนอาจจะจดบันทึกเลคเชอร์ไม่ทันนะครับก็ นักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูนะครับย้อนวิดีโอกลับไปดูแล้วก็กดหยุดไว้นะครับเพื่อ เป็นการทบทวนนะครับว่า ปัจจัยนะครับที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนั้นมีอะไรบ้าง นะทีนี้เรามาสรุปกันว่า ปัจจัยต่างๆนะครับมีอะไรบ้างมาดูอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งก็คือน้ำและอะไรครับความชื้น เห็นไหมครับในรูปภาพก็จะมีการติดสปริงเกอร์นะครับ รดน้ำต้นไม้เพื่อให้ความชุ่มชื้น อันที่สองก็คือ อากาศ และอุณหภูมิ นะครับจะเห็นได้ว่าบางทีนะครับเราซื้อต้นไม้มานะครับแต่ว่าอากาศร้อนเกินไปทำให้ต้นไม้อาจจะ ทนความร้อนไม่ได้ นะครับหรือ ปลูกในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับก็อาจจะทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาตายได้ ซึ่งนะครับในกิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการให้พวกเรานะครับทดลองปลูกต้นพืชในสภาพอากาศต่างๆกันเดี๋ยวเราค่อยไว้ ในบทเรียนต่อไปนะครับมาดูตัวต่อไป นั่นก็คือ แสงแดดหรือพระอาทิตย์นั่นเองนะครับก็คือ อย่างที่ครูบอกไปนะครับเป็นพระเอกของงานเลยนะครับแสงแดดนะครับมีความสำคัญต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงทีนี้เรา ก็จะมาเรียนรู้กันว่าการสังเคราะห์แสงนั้น ทำได้ยังไงแล้วมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นนะอะไรที่ครูบอกอะไรนะอะไรคลอโรฟิลอะไรนั่นน่ะถ้านักเรียนจำได้ นะครับหรือนักเรียนอาจจะหาความรู้เพิ่มเติมก่อนได้เลยว่าคลอโรฟิล มันคืออะไรนะบางคนบอกว่าครูครับคลอโรฟิลมันคือน้ำเขียวๆนะครับผมเคยกินนะครับหวานๆนะครับอันนั้นก็คือตัวเดียวกันไหมนะครับ นักเรียนสามารถที่จะสืบค้นดูได้ก่อนเลยนะครับมาดูตัวต่อไป ก็คือนะดินนั่นเอง อย่างที่ครูบอกไปนะครับดินมันก็คือ การรวมตัวกันนะครับระหว่างของซากพืชซากสัตว์แล้วก็เศษสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมกันผ่านระยะเวลาผ่านกาลเวลาต่างๆนะครับจนกลายมาเป็นดินนะครับซึ่ง ธาตุอาหาร หรือสิ่งที่ทำให้ต้นพืชเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตซึ่งธาตุอาหารนะครับก็คือถ้าเปรียบก็คือเหมือนอาหารที่เรารับประทานเข้าไป นะครับเช่นวันนี้เรากินข้าวผัดกะเพรา ไข่ดาว แล้วก็มีสลัดผักมีแกงส้มนะครับก็จะดูว่ามีอาหารมีธาตุอาหารอะไรบ้างมีแคลเซียมมีโปรตีนมี ไขมัน อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันดินก็จะมีสารอาหารที่เหมาะ นะครับที่เหมาะสมกับพืชโดยเฉพาะ นะครับ จำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้อะไรนะมีตัว N ตัว P และตัว K ใช่ไหมครับ นักเรียนก็สามารถที่จะ สืบค้นล่วงหน้าได้เลยนะครับตัว N ตัว P ตัว K นะครับถ้าจะ search ใน Google ก็เขียนคำว่าธาตุอาหารของพืช NPK อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถ สืบค้นได้เลยหรือถ้านักเรียนไม่ทราบนะครับก็สามารถสอบถามจากผู้ปกครองสอบถามจากผู้ที่รู้ก็ได้นะครับ มาดู นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะนะครับ มันก็ สามารถที่จะทำให้พวกเรานะครับเรียน กันได้นะครับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นเพียงปัจจัยหลักเท่านั้น จริงๆแล้วยังมีปัจจัยย่อยอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งอย่างที่ครูบอกนะครับ เราก็ เอาไว้เรียนในบทเรียนต่อไป หรืออาจจะเป็น ไปเรียนมากลับมาเรียนกันที่โรงเรียนนะครับ ก็เราจะสามารถที่จะสอบถามถามตอบได้นะครับ เพราะว่าบางทีการเรียนออนไลน์แบบนี้ นะครับ ก็ ครูไม่สามารถที่จะตอบคำถามตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ เก็บข้อสงสัยตรงนั้นเอาไว้นะครับ ว่าตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถ มาถามครูได้นะครับ ทีนี้มาดู แบบฝึกหัดกันบ้าง แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดเดี๋ยวครูจะมีแจกไปให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวครูจะฝากครูประจำชั้นนะครับป.2 ของแต่ละห้องนะครับ แจกไปให้นะครับ มันอาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ให้นักเรียน เขียนลงไปในกระดาษนั้นเลยนะครับ แบบฝึกหัดหน้าแรก มาดู แบบฝึกหัดหน้าแรกนะครับคำสั่งก็คือให้นักเรียนสำรวจการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ที่อยู่บริเวณบ้านของนักเรียนนะครับ ไม่ต้องไปที่อื่นไกลนะ บริเวณรอบๆบ้านนะครับ หรือบางคนอาจจะอยู่ ตึกสูงๆชั้น2ชั้น3นะครับ ก็ ให้ดูบริเวณรอบๆหน้าห้องถ้ามีนะ รอบๆหน้าห้องหรือถ้าไม่มีจริงๆ ก็สามารถ มาลงมาดูที่ชั้นล่างได้นะครับ ทีนี้ขอฝากผู้ปกครองนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าบางที กิจกรรมแบบนี้นะครับ ถ้าปล่อยเด็กนักเรียนออกไปเองก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ไม่ต้องไปไกลนะลูก เอาแค่บริเวณบ้าน บริเวณที่เราสามารถที่จะ เห็นหรือว่าเจอพืชต่างๆได้นะครับ ให้นักเรียนสำรวจการเจริญเติบโตของพืชนะครับ บริเวณบ้านนักเรียนและบันทึกลงในตารางนี้ ดูนะครับครูจะมีตารางแจกไปให้นะครับ อย่างน้อย10ต้น อย่างน้อย10ต้นนะครับ ไม่ต้องเอาต้นใหญ่ ไม่ต้องเอาต้นสูงมากนะครับ ให้นักเรียนสำรวจเลยอย่างน้อย10ต้น สมมุติว่านักเรียนลงจากบ้านไปออกจากบ้านไป เจอต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะนักเรียนก็ใช้ อะไรครับ ไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัด วัดขนาดความสูงของต้นไม้ต้นที่1ยกตัวอย่างเช่น ต้นที่1ครูวัดได้ทั้งหมด10เซนติเมตรตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง10เซนติเมตรต้นที่2 7เซนติเมตรต้นที่3 8เซนติเมตรนะครับ แล้วก็กี่ต้นก็ตาม นะครับ อย่างน้อย10ต้นต้นที่สมมติต้นที่10ครูวัดได้9เซนติเมตรนะครับ แต่ ณตรงเนี้ยนักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับบางคนบอกว่าครูเบียร์ครับต้นไม้บ้านผมมีน้อยมาก ที่บ้านหนูไม่มีต้นไม้เลยค่ะ เอาเท่าที่มีครับลูกเอาเท่าที่มีสมมุตินักเรียนเจอ5ต้นก็วัดขนาดแค่5ต้น นะครับไม่ต้องไปไกลจากบ้านไม่ต้องอย่าเข้าไปบริเวณใกล้ถนนนะครับอย่าเข้าไปตรงใกล้ถนนหรือว่า ตรงที่บริเวณรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์พลุกพล่านนะครับให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะ ทำกิจกรรมนี้ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครูไม่ได้ เน้นครูไม่ได้บังคับขนาดนั้นนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือให้นักเรียน อยู่ในความดูแลอยู่ในสายตาของผู้ปกครองอยู่ในความดูแลของคนโตๆนะครับอย่าไปทำเอง นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ถ้านักเรียนไม่สะดวกจริงๆนะครับครู อนุญาตยกเว้นได้นะครับทีนี้เรามาดูกิจกรรมต่อไป กิจกรรมต่อไปอันนี้นักเรียนทำได้ทุกคนอยู่แล้วครูเชื่อเพราะว่ามันเป็นการทบทวน นะครับ คำถามก็คือให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช แล้วครูจะมีช่องว่างแบบนี้ไปให้นะครับให้นักเรียนเขียนตอบลงไปนะครับ จำได้ไหมครับว่าปัจจัยทั้ง4ปัจจัยมีอะไรบ้างนะอันที่1อันที่2อันที่3อันที่4นะครับเขียนตอบลงไปเลย อันที่1จำได้ไหมอะไรนะอะไรที่มัน เราลดอะไรนะเราเอาเปิด อะไรที่มันทำให้พืชมีความชุ่มฉ่ำจำได้ไหมครูไม่บอกนะครับให้นักเรียนเขียนลงไปนะครับแล้วก็ระบายสี ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับอันนี้คือ แบบฝึกหัดนะครับ ทั้ง2ใบทั้ง2เรื่องนะครับที่ครูได้ให้นักเรียนทำในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้ นะครับ ทีนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับในบทเรียนออนไลน์ครั้งนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอยากจะถาม นะครับก็นักเรียนสามารถที่จะ กลับมาถาม นะครับเก็บคำถามนั้นไว้นะครับกลับมาถามครูครับได้นะครับว่าครูครับตรงนั้นมันหมายถึงอะไรนี่หมายถึงอะไรนะครับก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็ววันนี้นะครับก็ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาด นะครับก็ โรคโควิดในปัจจุบันนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับให้ดีห่างไกลจาก โรคภัยตรงนี้ต่างๆนะครับแล้วเราจะได้กลับมาเจอกันนะครับในโรงเรียนต่อไปนะครับสำหรับครูเบียร์ในวันนี้นะครับก็ พบกันใหม่นะครับในบทเรียนต่อไปนะครับวันนี้ครูเบียร์ก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ